ใครดีใครได้ลิเวอร์พูลนำทัพอีก 4 ทีมพรีเมียร์ลีกแย่งวันเดอร์คิดกุหลาบไฟ มีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลและอีก 4 ทีมในพรีเมียร์ลีกต่างพากันให้ความสนใจอดัมวอร์ตัน เจ้าหนูกองกลางวัย 19 ปีของแบล็คเบิร์นโรเวอร์ที่เพิ่งแจ้งเกิดกับทีมได้สำเร็จเมื่อซีซั่นก่อน ดาวเตะกุหลาบไฟทำการเปิดตัวในทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อซีซั่นที่แล้ว โดยเล่นลงเล่นอย่างต่อเนื่องภายใต้การคุมทีมของกุนซือยอดาโทมัสสัน และในซีซั่นนี้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไป 12 เกม ในเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วย รายงานจากนาดีมินในอังกฤษเปิดเผยว่านอกจากลิเวอร์พูลแล้ว รายงานในอังกฤษเปิดเผยว่านอกจากลิเวอร์พูลที่กำลังจับตามองวอร์ตันอย่างใกล้ชิดแล้ว ยังมีอีก 5 ทีมที่อยู่ในข่ายเช่นเดียวกัน ได้แก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ไบรตัน เอเวอร์ตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนิวคาสเซิลยูไนเต็ด การให้ความสนใจวอร์ตันเนื่องมาจากทางทีมหงส์แดงกำลังตามหากองกลางหมายเลข 6 หรือตัวรับที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในแดนกลาง ซึ่งตอนนี้อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ที่ทำหน้าที่นี้อยู่ ก็โดนวิจารณ์อย่างหนักเช่นกัน ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ